เอาละสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมเคิลนะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Mobile Legends นะครับผมนะ Bang Bang นั่นเองนะครับ เกมนี้เป็นเกม mobile เกมหนึ่งที่อยู่ในมือถือนะครับ เกมนี้ค่อนข้างฮิตเลยนะครับ ฮิตพอๆกับ ROV เลยนะฮะ ฮิตมากนะครับ แล้วก็เกมนี้ผมก็เคย cast ในช่องเหมือนกันนะครับ ไปดูได้นะครับ คลิปเก่าๆนะครับ เคย cast ในช่องเหมือนกัน โอเคนะครับ ผมลองกลับมาเล่นดูอีกรอบนึง ดูมันจะมีอัปเดตใหม่ มีตัวละครอะไรใหม่ไหมนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย ผมเพิ่งจะเข้ามาเล่นเลยนะครับ เพิ่งโหลดเมื่อกี้เลยนะ โหลดเสร็จปั๊บ cast เลยนะฮะ ดูสิ มีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ เพิ่งจะเข้ามาเลยนะเนี่ย ตอนรอค่าสิบรับหมดเลย รับหมดเลย จะเล่นเลยก็ได้ แต่ผมยังไม่เล่นนะ
Enlightenment is almost here.
เดี๋ยวเราไปดูบ้างว่ามีอะไรบ้างนะฮีโร่นี่ เพิ่งจะเข้ามาเล่นนะ เอาแค่ห้าก็พอ เดี๋ยวตอนสู้เนี่ยมันดังแน่ๆนะฮะ แค่นี้พอแล้วกัน ความจริงมันมีการตั้งค่าของเสียงด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เปิดกราฟิกอะไรสูง ซุปเปอร์ เปิดสูง สูงสุด เปิด การควบคุมธรรมดาก็ได้อยู่แล้วไม่ต้องนั้นมากก็ได้อะ เปิดติเปิดสูง เครือข่ายก็ธรรมดา ความเป็นส่วนตัว ไม่ ก็ไม่รู้จะไปปิดทำไมเนาะแต่อันนี้ก็คงไม่ต้องหรอกทีมจากอะไรเงี้ยทำไมมันถึงทีมสร้างทีม โอ้ยจัดการทรัพยากร ต้องไปโหลดอะไรอีกอะนี่นะ พอดีเพิ่งกดเข้ามาเล่น เพิ่งกลับมาเล่นใหม่อีกรอบนึงนะฮะ ยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรใหม่ไหม ไม่ได้เล่นนานละ
The game now supports direct data transfer between
โฆษณาเฉยเก็บพอเลิกไปฮีโร่ฮีโร่มีนี้ยังเหมือนเดิมครับ ยังไม่มีอะไรใหม่ฮีโร่ใหม่ก็ยังไม่ทันได้มามากนะ ก็จะมีจูล่งมีใครจะมีอะไรเหมือนเดิม เหมือนเดิม ปรับแต่งนี่มีปรับแต่ง มี rune ใช่ครับ มันมี rune ให้ใช้มีอะไรเยอะแยะเลยใช่ไหนดีอะกำลังใช้คือไอ้ข้างล่างนี่ใช่ไหม เราเปลี่ยนมาใช้นี้บ้างดีกว่า เออ เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้ Emblem สกิล และไอเทม ฝนไม่ต้อง กำหนดเองไม่ต้อง นี้ไม่ต้อง การฮีโร่ จูล่งไคเกียวแล้วก็ มันมีการติดนั่นติดนี่ด้วยไง ลองดูไอ้นี่ดีกว่า กำลังใช้เกินที่สองสินะ ของไอ้นี่เป็นสองอันที่สามอันที่สองอันที่สามเหมือนกันเด๊ะเลยนะแค่แตกต่างกันแค่นิดหน่อยแค่นั้นเองอันที่หนึ่งแล้วกันมา แปลง ระดับโปร ฝน skin ตัวเอง รายการฮีโร่โอเค อันนี้แค่มาดูนะครับ มา
On our side.
มาเรามาเริ่มก่อนเลยแป๊บนึงอะไรอีกว่า แนะนำอ๋อจำกัดหนึ่งวันต่อครั้งฟรีคืออะไรโอเค ลง แรงเลยเหรอโอเคลงแรงก็ได้มา พร้อมรบ โอเคครับ เรามาเริ่มเล่นกันเมื่อกี้ไปเช็คนู่นเช็คนี่อยู่นะฮะโอเคมา พร้อมสู้ Mobile Legends นะฮะ ไม่ได้เล่นนานละฮะเอาไอ้นี่แหละ มา มันดูเท่ดีนะฮะ เอาไอ้นี่แล้วกันมา โอเค เชื่อถ้าจะซื้อ skin ต้องรอก่อนครับอันนี้ อ๋อมีเวลาใช่ไหมต้องรอด้วยเนาะโอเคโอเคครับมาละ
Welcome to Mobile Legends.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
โอเคครับ ไป ค่อยไปเรื่อยๆ นะฮะ
Beta, initiate.
มาละ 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 นี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่ โอ๊ย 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 ดูนะฮะ
A clumsy work in progress.
ตีเข็มนาฬิกานะฮะ เมื่อก่อนชอบใช้ตัวนี้มากเลย มันดีฮะ
What are you to me?
โอ้ย
Beta.
ออก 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 เกือบ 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 แย่เลยไหมล่ะ เฮ้ย
Beta, initiate tracking sequence.
นี่ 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 เออ ออกมาก่อน ออกมาก่อน หนีก่อน หนีก่อน มาแล้ว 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 มันโจมตีระยะไกลได้ครับ ตัวนี้เราแพ้ทาง เราหนีก่อน เฮ้ย เฮ้ย นั่น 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 ฮิว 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 ไป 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 เฮ้ย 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 แม่งโดนป้อม เฮ้ย อ๋อ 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 เฮ้ย โอ้ ดูเล่นเก้ๆ กังๆ หน่อยนะครับ เพิ่งกลับมาเล่นอีกรอบนึงนะฮะ ยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ แหละ เฮ้ย โดนจนได้ ว่าใช้ท่าใส่ไม่ทัน ลืมไปว่ามันโจมตีระยะไกล มันจะถึงเราก่อนนะฮะ ระยะใกล้นะฮะ เฮ้ย
An enemy has been slain.
โอ้ย เจ็บ เอ้ย เรียบร้อยครับ ชนะอยู่ ร้อย โอ้ย กว่าจะจัดการได้ มันฆ่าเราได้หนึ่ง เราฆ่ามันได้หนึ่งครับ ฆ่าหนึ่งตายหนึ่งครับผมนะ นะ
Am the true
เอา เอา เอา
number one.
เฮ้ย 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 มาแล้ว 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 มาแล้ว
Target locked. Beta on the way.
อื้อหือ สาดพุ่งเข้าไป โดนมันยิงสวนครับ
No other way.
โอเคครับ มาต่อกันเลย
Way.
An enemy has been slain.
Tracked by no flesh or blood.
ไป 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 ปึ้ง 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 ปึ้ง
You have slain
โอเค กันได้อยู่ครับคราวนี้
Synchronization complete.
ยังเสมอครับ เราฆ่ามันได้สอง มันฆ่าเราได้หนึ่ง เราฆ่ามันได้สอง มันก็ฆ่าเราได้สองนะครับ ตายสอง ฆ่าสอง ตายสอง เสมอกัน
Pitiful half man.
โอเค ป้อมนี้แตกก็โอเค เรียบร้อย เอ้า อ๋อ มันมีโล่ด้วยเหรอ เออ ลืมไป มีโล่ สวย มันมีโล่ก่อนเนาะ แล้วค่อยแตกรอบนึง เราต้องตีมันสองรอบนี่หว่า มีโล่ ลืมไปมีโล่ครับ แต่ว่าเกมนี้ป้อมจะมีโล่ จะมีโล่ โล่ อุ้ย เกือบ เราตายก่อนเว้ย
An enemy has been slain.
โอเคครับทุกคน แป๊บหนึ่งนะฮะ
An enemy has been slain.
เพิ่งจะกลับมาเล่นเกมนี้ไม่นานนะฮะ เพิ่งจะกลับมาเล่นเอง อาจจะดูเก้ๆกังๆครับ เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นี่ก็เล่นเลยเนี่ย จะแคสเลยนะฮะ ยังไม่ได้ศึกษาอะไรใหม่เลย งั้นปั๊บแคสเลยทันทีนะฮะ อันเนี้ย เอา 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 นี่ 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 เฮ้ย จะได้จัดการได้เร็วๆนะ เฮ้ย เข้าไปยังไม่ถึงเลย มันดักก่อนนะ
Your team destroyed a turret.
หนีเข้าป้อมอีกแล้ว พวกนี้มักหนีเข้าป้อมว่ะ
Or blood.
นี่ นี่ โอ้ย
Ally has been
เฮ้ย นี่
slain.
โดนฆ่านะครับ อีกแล้วนะครับ โดนฆ่าสี่แล้ว ตายสี่แล้วครับ ตายสี่แล้วนะฮะ เฮ้ย
Absolute loyalty to the Creator.
To the Creator.
Our turret has been
โอเค ไป รีบไป วุบ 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 นี่ อัลติรัวๆ ครับ กดสกิลรัวๆ เลยนะฮะ สกิลรัวๆ เลย มีสกิลเยอะนะฮะ สกิลรัวๆ ครับ คราวนี้ ไม่ไหวแล้ว
Where I am
นี่ อ๋อ โอเค มา เข้าพร้อม ตีป้อม ออก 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 โอเค
Our turret has been destroyed.
อยู่ก่อน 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 อยู่รอก่อน
Motion synchronization
มันก็มา
complete.
อยู่ไว้รอเลยครับ เดี๋ยวมันมาแน่
Shut down. Our turret is under attack.
เข้าไปแล้ว มันยิงครีปเราแล้วครับ โอเค เรียบร้อย
Destroyed a turret.
ยี่ ออกมาก่อนครับ เมื่อกี้ไม่โดนมัน อัลติไม่โดนมัน รอแป๊บนะฮะ มาแล้ว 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 โอ้โห มันยิงเฮดช็อตเลยเมื่อกี้นี่ เฮดช็อตเลย
An enemy
เฮดช็อตนะครับ เมื่อกี้นี่มันเฮดช็อตใส่เรานะฮะ เออ
Your team destroyed a turret.
เล่นมานานแค่ไหนนะ
Enemy has been
โอเค เกมนี้ช้าหน่อยนะฮะ ป้อมอ่ะมันจะมีโล่กันไว้ชั้นหนึ่งก่อนนะฮะ ถึงจะตีเข้าตีโล่มันให้พังก่อนนะฮะ
Beta.
เรียบร้อยนะฮะ เรามีอัลติที่จะสู้กับมันได้อยู่
Target locked.
นี่ นี่ ไป ความคิดไป ความคิด เอ้ย มาอีกแล้วเหรอ
Destroyed a turret.
นี่ นี่ เฮ้ย ตี ตี พยายามตีคีปให้เร็วครับ
Recharged. Alpha standing by.
จะได้ไปเร็วจะได้ถึงป้อมเร็วนะ เฮ้ยเดี๋ยวคีปก็ออกมาอีกเจ้าสินั่นไง คราวนี้มาพร้อมฮีโร่เลยฮีโร่สองตัวเลยทีนี้ ปุ๊บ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 วิ่งวิ่ง ปุ๊บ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 มาใครตายก่อน อ้าวผมชนะเฉยครับ โอเค เฮ้ยไอ้นี่มาฆ่าซ้ำครับ ไอ้นี่มาซ้ำสวย <laughs> สาฆ่านั่นได้แล้วนี่มาซ้ำเว้ย เออไล่ฆ่ามันไล่ฆ่ามันเออ หนีเข้าป้อมหนีเข้าป้อมครับมันหนีเข้าป้อม
Team destroyed a turret. Ally has been slain.
ไป ทีนี้ เดี๋ยวเราจะได้
An ally has been slain.
ฆ่าและเรียบร้อยครับ รออีกสักแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Where I am
ulti มาแต่ไกลเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมัน ulti มาแต่ไกลเลยเฮ้ยอะไรวะ แล้วเลือดเราลดเร็วด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
An enemy has been slain.
เลือดเราหมดวูบนึงเลยอ่ะ อันนี้ผมจะมาดูนะครับวูบอย่างเงี้ยมันวูบอย่างเงี้ยเลย ฮวบเลยฮวบเลยอ่ะ
No other way than the Alpha way.
An enemy has inhibitor turret is under attack. You have slain an enemy. Shut down. Double kill. An ally has been slain.
Motion synchronization complete.
Executed.
Beta. Initiate.
ตีป้อมมาตีป้อมไอ้ป้อมที่แตกแล้วโอเคเรียบร้อย ป้อมแตกเรียบร้อยครับ โอเคเรียบร้อยครับ
Our turret has been destroyed.
I am not human, but something.
นี่เอ้ย โอ้ยพอดี คีบตายพอดี เฮ้ยปุ๊บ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 
Our turret is under attack.
ตีป้อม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 เยอะ ตึ๊ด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 
Our turret
โอเคแตกพอดีครับป้อมแตกพอดี
Killing spree.
ไม่ทันแล้วล่ะ ผมว่าไม่น่าทันละ
Our turret is under attack.
โอ้ มาพอดีเว้ย โอ้ คีปมาพอดี เออ อย่างนี้ทันละ
Destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
ไม่ทันละ โอ้ นี่ โอเคครับ ชนะอยู่นะ
Victory!
ผมชนะครับผมนะ ชนะอยู่ โอเค เรายังชนะอยู่นะ โอ้ย ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะ ตายบ่อยเหลือเกิน ฆ่าบ่อยเหลือเกินเนี่ย เวลเพิ่มแล้ว โอเค ต่อ โมบายเลเจนด์ไม่ได้เล่นนานแล้ว กลับไปยังล็อบบี้นะ โอเค กดรับ เล่นให้จบอีกหนึ่งแมตช์เพื่อรับของรางวัล ผมว่าอย่าเพิ่งดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะ
Take a break if you get tired. I'll take care of things here.
เรามาเช็คซิว่าเราได้อะไรบ้าง เรามีอะไรบ้างนะ เราทั้งหมดนี่ เราก็ยังได้รับอะไรบ้างอยู่นะ ใช้ทันที โอเค ตกลง มีอะไรบ้าง รับ โอ้ ได้ตัวใหม่แล้วครับ ได้ไอ้ตัวนี้มาใช้แล้ว รับ ใช้ทันที ใช้ทันที ยืนยัน ตกลง รับ ตกลง เริ่ม โอเค อ๋อ โอเคครับ ทีนี้ก็ดูนี้ ความสำเร็จ โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับ งั้นผมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้มีโอกาสพาร์ทหน้าเดี๋ยวจะมาเล่นดูใหม่นะครับ อันนี้มากลับมาเล่นอีกทีนึงก็ ตัวละครยังเหมือนเดิมนะครับ อะไรก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าก็มีอะไรใหม่บ้างนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ คิดละเอียดอยากให้เล่นเกมอะไรอีกอยากให้รีวิวทำคลิปกินหรือทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะ โอเคนะครับ ถ้าจะพิมพ์หาช่องผมพิมพ์ว่าพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับย้ำนะครับ พี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube โอเคนะครับ ตอนนี้ก็บายบายครับ เย่